Public Wi-Fi ก็คือจะมีหลายแบบเนาะทั้งแบบที่มีตัว key ในการเข้าถึง Wi-Fi แล้วก็ที่ไม่มี key นะครับไอตัวที่จะอันตรายจริงๆเนี่ยคือตัวที่ไม่มี key ในการเข้าถึง Wi-Fi เพราะว่าผู้ไม่ประสงค์ดีเนี่ยเขาสามารถที่จะดักจับ traffic ที่เราส่งข้อมูลอยู่บน Wi-Fi นั้นๆได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อันตรายก็คือตัว Wi-Fi ที่เราไม่รู้ว่าเรากำลังเกาะของใครอยู่กันแน่ เช่น ถ้าเราไปนั่งอยู่ร้านกาแฟนะครับร้านกาแฟมีใช้ Wi-Fi ชื่อนี้ แต่มีคนมาตั้งชื่อที่ซ้ำกัน เราอาจจะไปเผลอเกาะ Wi-Fi ที่เป็นตัวหลอกก็ได้ ซึ่งตัวนี้ก็อาจจะทำให้แฮกเกอร์หรือผู้ไม่ประสงค์ดีเนี่ยสามารถที่จะดักจับ traffic ของเราที่วิ่งเข้าไปใน Wi-Fi นั้นๆได้ วิธีแก้ปัญหาจริงๆ แนะนำว่าไม่จำเป็นเนี่ยไม่ควรใช้ Public Wi-Fi เนาะถ้าจำเป็นต้องใช้งานจริงๆนะครับสมมุติว่าเราไปทานกาแฟสักที่นะครับเราควรจะไปถามกับเจ้าของร้านนะครับว่าเขาใช้ Wi-Fi ชื่ออะไรกันแน่ แล้วก็มีคีย์ในการเข้าถึงอะไร เราไม่ควรจะสแกนหาเองแล้วก็เข้าโดยที่เราไม่รู้ว่าเข้าตัวไหนกันแน่นะครับ